วิธีการดำเนินชีวิต หนึ่ง. ตั้งสติเป็นที่พึ่งใหญ่ที่สุด ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทั้งทุกข์และสุข ให้เห็นเป็นธรรมดา สอง. พูดดี ทำดี คิดดี สิ่งเหล่านี้เหมือนพลังงานที่เราส่งออกไป และจะย้อนกลับมาหาเรา สาม. ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นรากฐานแก้เคราะห์ และเสริมบุญบารมี สี่. หมั่นให้อภัยและสร้างเมตตา จะช่วยลดพลังงานลบในชีวิต และเปิดทางให้สิ่งดีเข้ามา ห้า. ข้อคิดสร้างแรงบันดาลใจ ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกทุกข์ตลอดไป ทุกสิ่งคือบทเรียน หากวันนี้คุณล้มลง ก็เพราะพรุ่งนี้คุณต้องลุกขึ้นแข็งแรงกว่าเดิม บทสวดมนต์และคาถา ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดี แต่คือเครื่องมือให้ใจเรามีพลัง และก้าวต่อไปอย่างสง่างาม